สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับ Mercedes-Benz S280L คันนี้ปี 2005 นะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่กำลังมองหารุ่นนี้อยู่ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟัง เดี๋ยวมาชมกันต่อนะครับ สีภายนอกเดิมบางทั้งคันนะครับนี่ฮะสีเงาฉ่ำๆอย่างนี้เลยนะครับ อุปกรณ์ไฟฟ้าใช้ได้ครบทุกจุด เดี๋ยวไปชมภายในกันก่อนนะครับ คันนี้ภายในสะอาดมากๆเลยนะฮะสะอาดจริงๆคันนี้ตรงผมตีให้ 95% เลยนะฮะภายในสะอาดวิ่งเลยคันนี้ต้องบอกว่าเป็นรถบ้านนะครับรถบ้านฝากรีวิวนะฮะเป็นรถในกลุ่มสมาชิกผมเองนะครับนี่รถบ้าน1,000,000%นะครับนะฮะประตูดูดครบทุกบานนะครับนะฮะประตูดูดครบทุกบานคันนี้พร้อมใช้นะครับ ลูกค้า service มาหมดแล้วนะครับ ยางมิชลินปี 20 นะครับ ภายในนี้จะบอกว่าใหม่มากๆเลยนะฮะอันนี้คือไม่ได้บิวนะครับ อันนี้คือมันมาอย่างนี้เลยนะฮะรถวิ่งแสนกว่ากิโลเท่านั้นเองนี่ประตูดูดครบนะครับตำหนิไม่ค่อยมีนะครับคันนี้นะฮะรอบคันบางๆอย่างนี้เลยนะครับ ยางปี 20 ภายนอกภายในสะอาดใหม่กิ๊บเลยคันนี้นี่ฮะสติกเกอร์บ่งบอกสัญลักษณ์ก็ยังอยู่ครบหมดเลยนะฮะตัวนี้จะเป็นจอ 9 นิ้วนะฮะจอ 9 นิ้ว book service อยู่ครบกุญแจ 2 ดอกนะครับนี่ใครได้ไปนี่คุ้มสุดๆเลยนะครับโอเคประตูดูดครบนะครับ เดี๋ยวไปชมด้านหลังกันนะครับนะฮะยางอะไหล่แม่แรงอยู่ครบหมดนะครับ สนใจ 082-156-2185 รับประกันไม่ผิดหวังแน่นอน สวัสดีครับ